เมื่อคลิปที่แล้วเราได้กล่าวถึงเพอร์ซิอุสวีรบุรุษผู้สังหารเมดูซาไปแล้ว คลิปนี้เราจะมากล่าวถึงเรื่องราวของเพกาซัสม้าบินที่เกิดจากเลือดของเมดูซารวมไปถึงเบเลโรฟอนวีรบุรุษผู้ที่สามารถจับเพกาซัสมาเป็นพาหนะและปราบอสุรกายอย่างไคเมราลงได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพกาซัสเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดแห่งตำนานกรีกที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย มันมีลักษณะเป็นม้าสีขาวที่มีปีกเหมือนนก และสามารถบินได้อย่างรวดเร็ว ในตำนานการกำเนิดนางปีศาจเมดูซ่านั้นกล่าวว่า เมดูซ่าเป็นหญิงงามที่ถูกเทพโพไซดอนข่มขืนในวิหารของเทพี Athena หรือบางตำนานก็กล่าวว่าเมดูซ่าเป็นสาวกของเทพี Athena ที่ต้องถือครองพรหมจรรย์แต่กลับไปแอบมีความสัมพันธ์กับเทพโพไซดอนไม่ว่าจะเป็นตำนานไหนในท้ายที่สุดของทุกตำนาน เมดูซ่าก็จะถูกพระเทพีสาปให้กลายเป็นนางปีศาจน่าเกลียดน่ากลัว ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าม้าบินเพกาซัสเป็นลูกของเทพโพไซดอนกับเมดูซ่า ซึ่งการกำเนิดของเพกาซัสก็สุดแปลกไม่แพ้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่น เนื่องจากเมื่อครั้งที่เพอร์ซิอุสลงมือตัดคอนางปีศาจเมดูซ่า เพกาซัสก็กระโจนออกมาจากบาดแผลตรงคอของนางเมดูซ่า เหมือนที่เทพีอธีนากระโจนออกมาจากรอยผ่าบนหัวของซุส บางก็ว่าเมื่อเลือดของเมดูซ่าตกลงบนพื้นดินหรือหยดลงในทะเล ก็กำเนิดเป็นม้าบินเพกาซัสบินขึ้นมา แหมแค่การเกิดก็ประหลาดสมกับเป็นสัตว์ในตำนานกรีกเลยใช่ไหมล่ะคะ เพกาซัสเป็นม้ามีปีกสีขาวที่วิ่งและบินได้เร็วมาก อีกทั้งยังมีร่างกายที่กำยำล่ำสัน มีความสามารถในการต่อสู้สูง และพยศดุร้ายจนไม่มีใครสามารถปราบหรือขึ้นขี่ได้ ในช่วงที่เพกาซัสเพิ่งจะลืมตาดูโลก มันออกวิ่งอย่างคึกคะนอง จนทำให้น้ำกระเซ็นออกจากรอยเท้าที่วิ่ง และก่อให้เกิดเป็นน้ำพุที่ศิลปินมากมายชื่นชมกันนักหนาว่าแสนสวยงาม น้ำพุแห่งนี้มีชื่อว่าฮิปโปครินีซึ่งมีเรื่องเล่าตามวรรณคดีกรีกโบราณว่า หากใครได้ดื่มน้ำจากน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จะทำให้มีโอกาสเป็นกวีเอกได้อย่างง่ายดายแต่เพกาซัสก็คึกอยู่ได้ไม่นาน เพราะในที่สุดก็มีคนมาปราบมันได้จนอยู่หมัด บุคคลผู้นี้เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา นามว่าเบเลโรฟอน Bellerophon เป็นบุตรของท้าวกลอคัสเจ้านครคอรินธ์เมื่อตอนหนุ่มมีความผิดติดตัวฐานฆ่าพี่น้องของตัวเองจึงต้องหนีโทษไปอาศัยบารมีท้าวโปรเอตัสเจ้าแห่งนครอากอสในขณะที่อาศัยอยู่ในราชสำนักนั้นนางแอนเทอาราชินีเกิดนึกชอบพอเบเลโรฟอนแต่เบเลโรฟอนไม่ใหญ่ดีด้วยนางแอนเทอาจึงบังเกิดความแค้นจึงทูลความแก่สวามีใส่ความว่าเบเลโรฟอนคิดทรยศบังอาจลักลอบกระทำชู้ต่อนางให้ได้รับความเสื่อมเสีย ท้าวโปรเอตัสหลงเชื่อแต่ก็ไม่มีหลักฐานพอที่จะจัดการเบเลโรฟอนได้จึงวางอุบายให้เบเลโรฟอนถือสารไปถวายท้าวไอโอบาทิสเจ้านครลิเซียซึ่งเป็นบิดาของนางแอนเทอาเพื่อขอยืมมือของท้าวเธอให้ฆ่าเบเลโรฟอนเสียเมื่อเบเลโรฟอนนำสารไปส่งให้ท้าวไอโอบาทิสและพระองค์ทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถประหารเบเลโรฟอนได้เนื่องจากมีธรรมเนียมว่าต้องเอื้ออารีต่อแขกบ้านแขกเมืองและอีกอย่างหนึ่งเบเลโรฟอนกับท้าวเธอก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน แต่ในขณะนั้นแดลิเซียกำลังมีสัตว์ประหลาดดุร้ายตัวหนึ่งออกอาละวาดอยู่สัตว์ตัวนั้นมีชื่อว่าไคเมราไม่มีผู้ใดสามารถปราบมันได้ท้าวไอโอบาทิสจึงขอให้เบเลโรฟอนออกไปปราบไคเมราเผื่อว่าถ้าเบเลโรฟอนปราบไคเมราได้สำเร็จบ้านเมืองก็จะปลอดภัยแต่ถ้าเพลียงพล้ำถูกไคเมราฆ่าก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนถึงท้าวเธอในการคิดหาทางฆ่าเบเลโรฟอนให้มือเปื้อนเลือดเสียเปล่าๆเบเลโรฟอนรับคำสั่งแล้วจึงไปหารือกับนักพยากรณ์คนหนึ่งนามว่าโพลีไอดัสให้ทำนายทายทักว่าตนควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ออกไปปราบไคเมราได้สำเร็จโพลีไอดัสแนะนำให้เอาม้าเพกาซัสมาครอบครองเป็นพาหนะส่วนในการที่จะรู้วิธีจับม้านี้ให้ไปกระทำบูชาเทพี Athena และนอนค้างแรมในศาลของเทพีก็คงจะรู้ได้ เบเลโรฟอนไปตามคำแนะนำของโพลีไอดัสในขณะที่นอนอยู่เทพี Athena ก็มาเข้าฝันเอาบังเหียนทองคำวางลงในมือเบเลโรฟอนแล้วบอกให้เบเลโรฟอนไปดักจับม้าในเวลาที่มันลงมากินน้ำในบ่อน้ำพุแห่งหนึ่งชื่อว่าพิรินี เมื่อเบเลโรฟอนตกใจตื่นขึ้นมาได้พบบังเหียนทองคำอยู่ในมือของตนก็ดีใจรีบออกไปปฏิบัติตามที่พระเทพีบอกในฝันโดยไม่ชักช้าเบเลโรฟอนจับม้าได้โดยสะดวกเพราะเพียงแค่ม้าแลเห็นบังเหียนทองคำในมือเบเลโรฟอนเท่านั้นมันก็ยอมให้จับแต่โดยดีและเมื่อเบเลโรฟอนขึ้นนั่งบนหลังมันก็ย่างเหยาะเหาะเหินไปตามการควบคุมโดยปราศจากอาการพยศใดๆทั้งสิ้น ทีนี้จะมากล่าวถึงเรื่องราวของไคเมราสัตว์ประหลาดที่เบเลโรฟอนกำลังจะไปปราบกันก่อนไคเมรานั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลมหายใจเป็นเปลวไฟมันมีรูปร่างที่แปลกประหลาดจากการผสมกันของสัตว์มากกว่า2สายพันธุ์ขึ้นไปมันมักจะอยู่ในรูปลักษณ์ของสิงโตที่มีหัวของแพะโผล่ขึ้นมากลางหลังและมีหางเป็นงูหรือบ้างก็ว่ามีหัวเป็นสิงโตมีตัวเป็นแพะมีหางเป็นงูหรือมังกรหรือบ้างก็ว่ามันมีถึง3หัวนั่นก็คือหัวสิงโตหัวแพะแล้วก็หัวมังกรมันมีฝีเท้าที่ว่องไวและแข็งแรงมาก มันเป็นสัตว์ร้ายที่รับมือได้ยาก เนื่องจากแต่ละหัวของมันนั้นมีความคิดเป็นของตัวเอง สามารถมองไปได้หลายทิศทางในเวลาเดียวกัน เพื่อคอยระแวดระวังภัย และคอยมองหาศัตรูเพื่อโจมตี นอกจากจะสามารถพ่นไฟได้แล้ว หางของมันก็เป็นงูที่มีพิษร้ายแรง กัดแล้วถึงตายได้ในทันที ไคเมราเป็นหนึ่งในลูกของอสูรไทฟอนกับอีคิดนา และเป็นพี่น้องกับสัตว์ประหลาดชื่อดังต่างๆ เช่น เซอร์เบรัสหมาสามหัว สิงโตนีเมียน หรือเลเนียนไฮดราเป็นต้น กลับมากล่าวถึงทางด้านของเบเลโรฟอน เมื่อเขาได้เพกาซัสเป็นพาหนะแล้ว เขาก็บังคับม้าให้เหาะเหินไปยังที่อยู่ของไคเมรา เมื่อไคเมราแลเห็นก็พยายามจะพ่นไฟเผาผลาญเสียทั้งม้าทั้งคน แต่เบเลโรฟอนก็ไม่เข้าใกล้ พยายามบังคับให้เพกาซัสบินฉวัดเฉวียนอยู่ห่างๆ พอได้จังหวะก็ยิงธนูเข้าทะลุหัวใจไคเมราถึงแก่ความตายบางก็ว่าเขาใช้ก้อนตะกั่วติดที่ปลายหอกแล้วขว้างเข้าไปในปากของไคเมรา เมื่อมันพ่นไฟออกมา ตะกั่วนั้นก็จะละลายแล้วไหลลงคอจนถึงแก่ความตายในที่สุด เมื่อเบเลโรฟอนได้รับชัยชนะกลับมา แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ท้าวไอโอบาทิสจึงสั่งให้เบเลโรฟอนออกไปปราบคนชาติป่าเถื่อนอีก2พวก2ครั้ง แต่ละครั้งเบเลโรฟอนก็ทำได้สำเร็จอย่างงดงามในที่สุดท้าวไอโอบาทิสก็เห็นว่าเบเลโรฟอนเก่งกล้าเกินวีรบุรุษธรรมดาซะแล้ว จึงประทานธิดาให้อยู่กินกับเบเลโรฟอนแทนที่จะคิดฆ่าต่อไป เบเลโรฟอนอยู่กินกับธิดาท้าวไอโอบาทิสเป็นสุขสืบมาเป็นเวลาหลายปี ส่วนม้าเพกาซัสก็ยังคงอยู่ในครอบครอง อยู่มาวันหนึ่งเบเลโรฟอนคิดกำเริบว่าตนจะควบขับม้าให้เหาะเหินไปยังยอดเขาโอลิมปัส ซึ่งเป็นที่ประทับของเหล่าเทพเจ้าก็ย่อมได้แต่มหาเทพซูสทรงทราบเสียก่อน จึงส่งเหลือบตัวหนึ่งลงมากัดม้าเพคาซัส ในขณะที่เบเลโรฟอนจะควบขับขึ้นเขาโอลิมปัส ม้าเพคาซัสตกใจด้วยความเจ็บปวด จึงสลัดเบเลโรฟอนตกจากหลังแล้วหนีกลับไปอยู่ที่เดิมของมัน ฝ่ายเบเลโรฟอนขาดม้าเพคาซัสเป็นพาหนะ ก็กลายเป็นคนพเนจร ระหกระเหเร่ร่อนไปจนสิ้นอายุขัยเป็นอุทาหรณ์สอนคนว่าอย่าได้กำเริบมัวเมาในความเก่งกาจของตัวเองมากนัก เพราะสุดท้ายแล้วมันจะนำภัยมาสู่ตนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวตำนานเทพกรีกที่ Bearry Channel รวบรวมมานำเสนอในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Bearry Channel ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Bearry Channel ภูมิใจนำเสนอ ช่องน้องใหม่ Bearry Family ช่องที่รวบรวมความบันเทิงต่างๆ จากครอบครัวหมีหมี ไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิว ของกินของเล่นแปลกๆ
อะไร ทำไมพี่ Bearry หัวเราะแบบนั้น
คลิปเล่นเกมสนุกสนุก
ไม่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 คันคัน ออกมาเล่นกับเขาเหอะเขาไม่ตีหรอก เขาเป็นฆาตกรมุ้งมิ้งนะ
ไปเลยอุ้ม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 ไปเลย
คันคัน อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อย ไปไปก่อนไปก่อน
ไป คลิปพาเที่ยว
ตอนนี้เราก็มาถึงซอยคุราซุคุริกันแล้วนะคะ จะเป็นซอยที่ประกอบไปด้วยบ้านแบบสมัยเอโดะแท้ๆนะคะ ในที่สุดนะคะเราก็ได้กินซอฟต์ครีมงาดำนะคะ ซึ่งหายากมากเลยค่ะ ราคา 380 เยนนะคะคืออะไรทำไมมันใหญ่เหลือเกิน เราคือเราต้องกินเข้าไปภายในคำเดียวใช่ไหม นี่คือมันสยองมากไม่กล้ากินอ่ะ กินแล้วนะ หนึ่งสองสาม
และอื่นๆอีกมากมาย กด subscribe ตรงนี้ หรือดูลิงก์ได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลย